สวัสดีค่ะ หัวข้อถัดไปที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือเรื่องเทคนิคการจัดซื้อสินค้าและบริการสำหรับการทำธุรกิจออนไลน์ นิตยาจงวิริยพันธ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารของบริษัท Naturalist Part จำกัดนะคะ มีประสบการณ์ในการจัดซื้อจัดหาในแวดวงธุรกิจ อุตสาหกรรม การผลิต การโทรคมนาคม มีเดีย แล้วก็ซื้อมาขายไปหรือ Trading Company การศึกษาสูงสุด สำเร็จการศึกษา สาขาสถาปัตยกรรมการจัดการองค์กร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมได้ Advanced Certificate ของ International Purchasing and Supply Chain Management อังถัด ดับเบิลยู ที โอ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อภาพรวมขบวนการจัดซื้อนะ ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการจัดซื้อ ตลอดจนเทคนิคการจัดซื้อผ่านระบบ e-procurement e-marketplace แล้วก็ตัวอย่างการสั่งซื้อเล็กๆของ บี ทู บี บี ทู ซี Platform ค่ะ เรามาดูกัน ขบวนการจัดซื้อที่ทุกท่าน รู้มาอยู่แล้วนะคะ เข้าใจว่าเขาทราบกันทีอยู่แล้ว ก็คือว่าเราจะต้องมีความต้องการก่อน requirement มาจากผู้ขอซื้อ หลังจากนั้นก็จะมีการขอซื้อ หรือว่ามีการออกเอกสารที่เรียกว่า purchase requisition หรือ พี อาร์ รายละเอียดพวกนั้นก็จะนำไปสู่การจัดซื้อ ออก purchase order ให้กับผู้ขาย แล้วก็หลังจากมีการส่งมอบก็จะมีการทำรับสินค้าหรือที่เรียกว่า good receipt ทั้งนี้ทั้งนั้น องค์กรแต่ละองค์กรไม่เหมือนกันนะคะ ในฐานะผู้ประกอบการซึ่งเรากำลังจะเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ ขบวนการพวกนี้ก็อาจจะ ละเอียดกว่านี้ หรือกระชับกว่านี้ขึ้นอยู่กับองค์กรของท่าน สิ่งที่อยากจะให้คำนึงก็คือว่าองค์กรเราเป็นยังไง เรามีนโยบาย มีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมาย มีหน้าที่และขบวนการที่ออกแบบไว้เป็นอย่างไร ปรับให้เข้ากับขบวนการของเรานะคะ การสั่งซื้อในที่นี้ที่จะคุยกันเนี่ย เนื้อหา ก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเต็มรูปแบบนะคะ เพียงแต่ให้รู้ว่ากว่าจะสั่งซื้อได้ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการมาก่อนล่วงหน้าเนี่ย มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะจัดหาสินค้า หาแหล่งผู้ขาย ทำการคัดเลือกผู้ขาย มีการอนุมัติผู้ขาย ที่น่าเชื่อถือ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้ว สินค้าและบริการที่จะซื้อนั้นมีรายละเอียด รายละเอียด specification มากน้อยแค่ไหน จำนวนคุณภาพได้ตามมาตรฐานไหม ตรวจสอบได้อย่างไร นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะต้องมีการขอใบรับรองหรือว่า Certificate ตั้งแต่ต้นทางว่า สิ่งที่เราจะซื้อนั้นมีการตรวจสอบมีการรับรองไหม เราทำการเจรจาต่อรองแล้วหรือยัง ราคากำหนดส่งมอบ รวมไปจนถึงว่าจะให้ส่งของที่ไหน สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ความสำคัญมากๆสำหรับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประกอบการหลายท่านอาจจะคิดว่าไม่สำคัญหรือว่าคิดว่าเขาก็ขายซื้อขายกันมาอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ลงในรายละเอียดมากนัก Incoterm ค่ะ Incoterm หรือกฎระเบียบเงื่อนไขการส่งมอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีมากมายหลายรูปแบบ นะคะ ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง ราคาสินค้ารวมอะไรมาบ้างนะคะ สิ่งที่เราอยากได้เรามักจะอยากได้ที่มีความเสี่ยงต่ำสุด สินค้าส่งมอบถึงเรารวมทั้งภาษี รวมทั้งค่าขนส่งแล้ว ที่เรียกว่า ดี ดี พี Delivery Duty Paid แต่ถ้าทำธุรกิจซื้อขายผ่านออนไลน์ อาจจะเลือกไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็ต้องต่อรองค่ะ ต้องคุยกัน เราจะทำธุรกิจแบบไหน ซัพพลายเออร์บางรายคุยได้ บางรายก็อาจจะ มีข้อจำกัดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเงื่อนไขการชำระเงิน บางรายถ้าเราซื้อขายผ่านออนไลน์ อาจจะต้องเป็นการชำระเงินล่วงหน้า ทำยังไงให้เราลดความเสี่ยง แต่ถ้าเราซื้อสินค้ามาด้วยทางไหนก็แล้วแต่เพื่อที่จะมาขายออนไลน์ผ่านระบบ บี ทู บี ปกติ อันนี้เราต่อรองได้คุยได้นะคะ ก็จะมี payment term หลากหลายมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ขายก็มักจะลดความเสี่ยงฝั่งผู้ขายก็คือให้ทำธุรกรรมผ่านแบงก์หรือที่เรียกว่าเปิด แอล ซี หรือ Letter of Credit หรือผู้ขายบางรายก็อาจจะขอเป็น advance payment ล่วงหน้า ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเสี่ยงไหมนะคะ ก็ต้องคุยกัน เงื่อนไขอื่นๆที่สำคัญขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราจะซื้อ รายละเอียดอื่นๆเป็นสิ่งที่ ละเลยไม่ได้ เช่น สินค้าที่เรากำลังจะซื้อเป็นสินค้าที่ เข้าข่ายจะต้องมีการขออนุมัติ ขออนุญาตก่อนที่จะนำเข้าในราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผ่าน อย.อาหารและยา หรือเป็นการได้รับมาตรฐานมอก รายละเอียดพวกนี้เป็นรายละเอียดที่เราจะต้องทราบนะคะ จะต้องศึกษา ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อกับผู้ขาย ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการจัดซื้อเบื้องต้นนะคะ อันนึงเลยที่เราต้องรู้แน่ๆก็คือ product specification กับ service requirement เราต้องการสินค้าและบริการยังไง เราจะตรวจสอบคุณภาพสินค้าที่เราจะซื้อหรือได้รับแบบไหน ต้องคิดก่อนนะคะ Lead time delivery date ของที่จะได้เนี่ยมาทางไหน ทันต่อความการใช้งานไหม สินค้ารับอย่างช้าเพราะอย่าลืมว่าขบวนการตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเนี่ยต้องผ่าน ตัวแทนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ซื้อนะคะที่จะต้องทราบตลอดทั้งขบวนการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่นต้องรู้ว่า อี ที ดี Estimate to Dispatch อี ที เอ Estimate to Arrival ต้นทางลงเรือมาเมื่อไหร่ขึ้นเครื่องมาเมื่อไหร่ปลายทางจะมาถึงเราเมื่อไหร่ต้องคำนวณและประมาณการเผื่อเพื่อไม่ให้ เสียโอกาสขายหรือว่าผิดข้อกำหนดกับลูกค้านะคะ สถานที่จัดส่ง Delivery Location ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ บางท่านอาจจะคิดว่าก็รู้อยู่แล้วว่าต้องส่งที่ไหนไม่ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเพราะมันเป็นผลต่อต้นทุนสถานที่จัดส่งเช่นเราอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพแต่สินค้าจำเป็นจะต้อง คิดค่าขนส่งไปจนถึงปลายทางเช่น สำนักงานงานที่เชียงใหม่ สำนักสำนักงานที่หาดใหญ่ หรือไปส่งตามชั้นที่เป็นอาคารสำนักงานพวกนี้เป็นต้นทุนนะคะซึ่งจะต้องคุยกับผู้ขายให้ทราบให้รู้เรื่อง Incoterm อย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะข้อกำหนดและเงื่อนไขการค้าและการส่งมอบสินค้า รวมค่าขนส่งถึงไหนชำระภาษีแล้วหรือยังเทคนิคพวกนี้จะไม่ได้ลงในรายละเอียดนะคะ Incoterm มีมากกว่าสิบ ตัว ขึ้นอยู่กับเราทำธุรกรรมกับผู้ขายแบบไหนทางน้ำ ทางอากาศหรือทางทางรางก็แล้วแต่ ในหัวข้อนี้ขออนุญาตให้เรียนรู้เพิ่มเติมได้จาก หัวข้อของการเรียนรู้เรื่องการจัดซื้อสำหรับ ผู้ขายมืออาชีพต่อไปแล้วกัน Payment Term Condition วิธีการชำระเงินและเงื่อนไขต่างๆที่จำเป็นนะคะ เราจำเป็นต้องรู้ว่าเราจะต้องชำระเงินแบบไหน ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นการชำระเงินล่วงหน้าเสมอ จะต้องชำระเงินภายใต้เงื่อนไขอะไรหลังจากตรวจรับสินค้าแล้วหรือเปล่า มีบทปรับไหมถ้าเราไม่ได้สินค้าตรงตามที่เราต้องการแต่ยังพอรับได้ไม่ไม่อยากตีกลับหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเงื่อนไขพวกนี้จะต้องคุยกันให้รายรายละเอียด ลงลึกแล้วก็กำหนดอยู่ในใบสั่งซื้อของเราค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเทคนิคการจัดซื้อในโลกปัจจุบันนะคะก็จะมีขบวนการจัดสั่งซื้อในระบบหรือแพลตฟอร์ม ต่างๆผ่านตลาดกลางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นอกเหนือจากการสั่งซื้อเดิมๆนะคะ เรามาดูกันเรามาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างธุรกิจแบบ บี ทู ซี Business to Consumer เช่นเราเข้าไปในแพลตฟอร์มเราก็สามารถเลือกซื้อสินค้าผ่านระบบใส่ตะกร้าที่เรียกว่า Shopping Cart ได้นะคะแล้วก็ทำการชำระเงิน ส่วน บี ทู บี แพลตฟอร์มก็จะมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อผ่านตะกร้าหรือ Shopping Cart ก็อาจจะต้องมีการสั่งซื้อผ่าน Order Form หรือใบสั่งซื้อของแพลตฟอร์มนั้นๆ มาตรฐานเขา หรือผู้ซื้อเองมีใบ Purchase Order ที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งจะดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใบสั่งซื้อสินค้าของเรา จะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขทางกฎหมาย การยอมรับความผิดและอื่นๆ ฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้ ทางผู้ซื้อจะต้องทราบและก็เรียนรู้นะคะ ถือว่าเป็นการ ค้าขายอย่างมืออาชีพ บี ทู บี ผ่าน e-procurement Business to Business ผ่านระบบ e-procurement ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งการจัดซื้อเทคนิคการจัดซื้ออันนี้ ก็จะต้องมีระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอยู่ภายใต้ระบบเดียวกัน การทำธุรกิจออนไลน์อาจจะไม่ได้ใช้ระบบนี้มากนัก แต่เรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ ตัวอย่างการสั่งซื้อผ่านระบบ บี ทู ซี e-marketplace ที่เรานิยมกันใช้ในปัจจุบันนะคะ เราหาสินค้ามาเพื่อที่จะมาทำการขายในธุรกิจออนไลน์ของเรา จะเห็นได้ว่าระบบนี้เรามักจะไม่ค่อย มีโอกาสต่อรอง นะคะ เพราะว่าในระบบจะค่อนข้างชัดเจนว่าราคาสินค้าเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ มีของในสต็อกไหมสำหรับในแพลตฟอร์มที่ที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีการประเมินผู้ขายเป็นตัวช่วยหนึ่งที่จะให้เราทราบว่าผู้ขายที่เราจะสั่งซื้อนั้นน่าเชื่อถือแค่ไหน มีประวัติในการขาย เหมาะสมไหม ดีไหม ซึ่งผู้ซื้อแต่ละรายก็จะเข้าไปแรงให้แล้วก็ประเมินให้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องดูแล้วก็เลือกก่อนที่จะทำการสั่งซื้อค่ะ พอมาดูลักษณะการสั่งซื้อผ่าน e-marketplace ของ บี ทู บี เนื่องจากการสั่งซื้อแบบ บี ทู บี ก็จะ มีล็อตใหญ่กว่า อาจจะซื้อเป็นแบบ wholesale นะคะ ไม่ได้ซื้อปลีก ก็จะมีการกำหนดว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ ปริมาณที่จะซื้อเป็นยังไง หลังจากที่เราเข้าไปเลือกแล้ว เลือกหาร้านค้าที่เราต้องการแล้ว ดูประเมินแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากให้ผู้ซื้อให้ความสนใจก็คือว่าผู้ขายแต่ละรายที่เราไม่ได้มีโอกาสเห็นตัว ไม่ทราบว่าอยู่ไหน แหล่งการผลิตเป็นยังไงเนี่ย มีระบบการรับประกันจากเจ้าของแพลตฟอร์มไหม จัดอันดับเป็นสมาชิกของเจ้าของแพลตฟอร์มอันดับไหน เป็น Gold Sponsor Gold Partner หรือเปล่า แล้วก็มีการตรวจสอบมาตรฐานดีอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของฝั่งผู้ซื้อว่าเราจะได้สินค้าได้ตรงตามกำหนดที่เรา ขอซื้อไป ทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คะ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ เราไม่ควรที่จะมาทราบหลังจากที่เราได้รับสินค้าแล้วว่าสินค้าไม่ตรงตามสเปค ไม่ได้กำหนดตรงตามกำหนดที่เรา ต้องการ เพราะฉะนั้น ก็จะเสียโอกาสในการขายธุรกิจของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าในลักษณะของ บี ทู บี e-marketplace ผู้ขายเจ้าของแพลตฟอร์มก็จะมี solution ที่จะให้เราเลือกเข้าไปใช้ เช่น จะให้ขอใบเสนอราคาก่อนหรือเปล่านะคะ จะมีการ top คือจัด rank อันดับของผู้ขายว่าอยู่ในอันดับไหน เขาเรียกว่า select supplier ranking ของ select supplier นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการ service ก็คือมีการให้ ไปดูหรือเรียกว่า production monitoring and inspection process อันนี้ก็จะมี cost มีค่าใช้จ่าย ปกติถ้าเราซื้อกับผู้ขายเองโดยตรงไม่ได้ผ่าน e-marketplace เพื่อที่จะลดความเสี่ยงบางทีเราจำเป็นจะต้องไปดูถึงที่ ผู้ผลิตแหล่งผู้ผลิตโดยตรง ไปดูหน้างานไปตรวจสอบขบวนการผลิต หรือเรียกว่า audit supplier แต่ถ้าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เราก็มีโอกาสที่จะ จ้าง third party หรือ บุคคลกลางในการที่จะทำงานตรงนี้ให้เรา ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก third party ค่ายไหนนะคะ ใน e-marketplace ที่แสดงให้เห็นอันนี้ก็ มี จัดให้ว่ามีการบริการแบบนี้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือตัวอย่าง ในที่นี้จะให้เห็นตัวอย่างการสั่งซื้อผ่านระบบ บี ทู บี e-procurement ก็จะเห็นว่าการทำสั่งซื้อผ่านระบบ e-procurement ก็คือข้อมูลตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่ผู้ขอซื้อมา มีการทำใบขอซื้อก็คือ อี พี อาร์ มา เพื่อให้เราออกใบ purchase order หรือ อี พี โอ ไปยังผู้ขายโดยตรงนะคะ ข้อมูลทั้งหมดจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ส่งมอบ อย่างละเอียดครบถ้วนตามแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะ ส่งให้ผู้ขายแล้วก็ทำส่งการส่งมอบสินค้าแล้วก็ทำการชำระเงิน อันนี้ก็จะเป็นให้เห็นรายหนึ่งที่เป็น Application Service Provider ที่ให้บริการของ บี ทู บี e-procurement มาสรุปกันว่าเรารู้อะไรบ้าง จากการฟังในวันนี้ก็คือกลยุทธ์การจัดหาขององค์กรเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการจัดซื้อนะคะ ให้เราสามารถแข่งขันทางธุรกิจได้ สิ่งที่เราควรรู้ก่อนการจัดหาเบื้องต้นมีอะไร แหล่งจัดหาสินค้าและบริการให้เหมาะกับธุรกิจ e-commerce ของเรา ธุรกิจออนไลน์ของเรามีแหล่งไหนบ้าง แล้วก็ให้เห็นตัวอย่างธุรกรรมของ e-marketplace e-procurement เบื้องต้นค่ะ